สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนำมาชวนทำ Banana cider นะคะ อันนี้เป็นกล้วยสุกที่สุกมากๆ สุกงอมมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ในปริมาณเท่านี้เดี๋ยวนำจะทำให้ดูว่านำจะใส่น้ำตาลในปริมาณไหน แล้วก็น้ำในปริมาณไหนนะคะ เราจะเริ่มต้นในการทำ Banana cider ค่ะ อันนี้จะทำเป็น cider จากกล้วยนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย น้ำตาลที่ใส่นะคะ อันนี้เห็นเนาะ นำเลื่อนมาตรงนี้นะคะ กล้วย 3 ส่วนนะคะ น้ำตาล 1 ส่วน ซึ่งน้ำตาล 1 ส่วนเนี่ยจริงๆน้ำก็คือใส่ท่วมกับเจ้ากล้วยนะคะ ใส่ท่วมเข้าไปเลย นี่ค่ะ นะคะ จริงๆเป็นน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ แต่พอดีตอนนี้นำใช้เป็นน้ำตาลตัวนี้นะคะ สีจะอ่อนๆนิดนึง เมื่อก่อนนำจะใช้สีเป็นน้ำตาลเข้มเนาะ ตอนนี้ก็สีอ่อนขึ้นมานิดนึงค่ะ ใส่ให้ท่วมกล้วยเลยประมาณ 1 ส่วนนะคะ กล้วย 3 ส่วน น้ำตาล 1 ส่วน แล้วก็น้ำ 10 ส่วน ไม่ต้องคนอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่านี้เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทิ้งเขาไว้อยู่ดี เขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้สิ่งที่จะได้จากเขาก็คือจะได้เจ้าสโกบี้เพื่อเอามา เลี้ยงเจ้า คอมบูชาที่นำทำทานอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวน้ำเองที่ได้จากเขาเนี่ยก็จะเป็น Banana cider เนาะ อันนี้เดี๋ยวนำก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำอันนี้เป็นน้ำแร่นะคะมีที่กรองน้ำแร่ นำใช้น้ำดีๆเลยค่ะ นำใช้น้ำแร่ทำนะคะ ใส่ลงไป 10 ส่วนค่ะ ซึ่ง 10 ส่วนของน้ำนี่คือนำก็กะว่านำใส่ท่วมนะคะ แล้วคราวนี้จริงๆแล้วฝาที่ปิดเขาไว้นะคะ จะอันนี้น้ำท่วมนิดนึงละกัน ต้องการให้เขาอยู่เยอะๆหน่อย ฝาที่ปิดเขาไว้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นผ้ากรองแล้วก็คือยังไงต้องมีอากาศนะคะ แต่ของนำเนี่ยก็คือนำใช้ฝาที่เป็นฝาของเจ้าโหลเขาเองนะคะ แต่นำก็ต้องคอยเปิดให้ อากาศเนี่ยเข้าออกได้นะคะ คือจะไม่ปิดตาย แต่ณวันนี้ที่ทำนะคะ ก็จะทิ้งเขาไว้ จนกระทั่งเขาเกิดเจ้าสโกบี้ที่เป็นแผ่นบางๆนะคะ เคลือบๆอยู่นำเคยโชว์ให้ดูแล้วเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เริ่มทำ เราก็ถ้านำไม่จำเป็นต้องจดวันไว้นะคะ เราจะดูจากผลลัพธ์ที่ตัวขวดโหลนะคะว่า เป็นยังไงถึงไหนแล้วนะคะ ก็ดูจากเจ้าสโกบี้ ดูจากกล้วยที่เขาเนี่ยจะ เนื้อเขาจะเปื่อยยุ่ยนะคะ ถูกแช่อยู่ในความหวานของน้ำตาลนี่น้ำเติมน้ำอีกนิดนึงละกันนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ค่ะ อีก 8 เดือนเรามาพบกันกับเจ้า Banana Cider นะคะ วันนี้เป็นวันแรกวันที่ 1 ของการเริ่มทำโหลนี้ค่ะ สุดๆค่ะ พอดีได้กล้วยมาแล้วก็คิดอยู่ ว่าจะเป็นกล้วยตากหรือว่าจะเป็น จะเป็น เอาไปใส่หม้อไฟฟ้าแล้วทำทานดีคือได้หมดทุกแบบ แต่ก็คิดแล้วว่าตอนนี้กำลังแบบอยากทานคอมบูชามากๆหลายเหยือกอยู่นะคะที่ทานคอมบูชานี่ค่ะ อันนี้เกือบหมดละ นำจะทานแบบนี้ค่ะ วันละประมาณเกือบ2เหยือกนะคะ ซึ่งก็คือฝึกแล้วก็จิบเป็นน้ำไปนะคะ ใส่เป็นหลอดเพราะว่า นำมองว่าสีเขาเข้มเนาะสีเจ้าเนี่ยเขาอาจจะทำให้ฟันเราอะค่ะเป็นสีแบบนี้ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นคราบอยู่ที่ฟันจริงอาจจะไม่มีอะไรนะคะ แต่นำก็เลยต้องใช้หลอดในการทานนะคะ คือให้เขาคือกินเข้าไปในตัวไปเลยเนาะ แล้วก็กินกลั้วปากด้วยน้ำธรรมดานิดนึง แต่ส่วนใหญ่เลยชีวิตนำจะทานเจ้าคอมบูชาค่ะ คอมบูชานำจะทำจากกาแฟนะคะ จริงๆก็เรียกคอฟฟูชะเนาะ อันนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เรื่องนี้นี่ Banana cider ค่ะ สุดๆค่ะ สุดๆของวันนี้นะคะ วันนี้เลือกมาทำ cider อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันค่ะ เวลาที่เรา นำทำอะไรมีคลิปอะไรดีๆเกี่ยวกับการทำอาหารทานนำจะพยายามเก็บไว้นะคะ เผื่อใครที่เข้ามาแล้วก็มาดูซิว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรทานได้อีกเยอะแยะมากๆเลยด้วยการทำด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกในอีกหลายๆเดือนเลยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าเขาเป็นยังไงนะคะ พบกันค่ะ